สวัสดีครับคุณผู้ชม ประเด็นร้อนของวันนี้นะ ไปส่องตามกลุ่มเสื้อบอลมาแล้วไม่มีอะไรเลย แต่มีประเด็นร้อนอยู่ประเด็นหนึ่งนะ ก็แมนยูขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแล้วครับ หลังจากที่ชนะเบิร์นลี่นะเมื่อคืนบุกไปชนะ 1-0 นะ จากการยิงของคุณเปาป็อกบานะ ก็ถือว่าขึ้นจ่าฝูงครั้งแรกในรอบ 3 ปี 4 เดือนกับอีก 3 วันนะ ถ้าคิดเป็นเดือนก็ทั้งหมดประมาณ 40 เดือน ถ้าคิดเป็นวันก็ประมาณ 1,221 วันนะ ก็ถือว่าแฟนแมนยูก็ออกมาโพสต์นะ ตามเฟซต่างๆว่าขออนุญาตเด็กหงส์ดีใจ 1 วันนะครับนะได้โอเค ผมอนุญาตนะ ก็ดีใจไปถึงแดงเดือดเลยนะ แล้วเดี๋ยวเนี่ยก็มาเจอกันในศึกแดงเดือดนะ วันที่วันอาทิตย์นี้นะ
Okay.
วันอาทิตย์ที่ถึงนี้นะเขาเรียกว่าเป็นการเจอกันยกแรกก่อนนะสำหรับบอลพรีเมียร์ลีกก่อนที่สัปดาห์ต่อไปก็จะไปเจอกันใน FA ครับนะเป็นไงเรียกได้ว่าไม่เกิน7 วันเนี่ยเจอกัน2 ครั้งนะโอ้ถือว่าสุดยอดเลยตอนนี้นะ แดงเดือดได้แล้วอุขึ้นมาอีกแล้วนะ เพราะว่าฟอร์มทั้ง2ทีมก็กำลังดี แต่ลิเวอร์พูลช่วงนี้อาจจะ drop ๆหน่อยนึงนะ ก็นี่แหละเป็นประเด็นร้อนนะ ที่ผมเอามาฝากวันนี้นะ แล้วก็อย่าลืมใครอยากได้นี่ธงลิเวอร์พูลสวยๆนะ อย่าลืมนะ เดี๋ยวผมจะทำ preview ฉบับฮาคู่ระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับจ่าฝูงล่าสุดเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ใครอยากได้เข้าวันนี้นะ ก็มากดติดตามรอแล้วก็เตรียมชมกันแล้วกันนะ โอเค วันนี้ก็มีลงประมูลนะ มีลงประมูลเสื้อบอลนะ อย่าลืมนะ เข้าไปที่ติดตามเฟซนี้เลย นี่สถาพรสาอาดนะ แล้วก็ไปประมูลเสื้อบอลกันได้นะ วันนี้ลงทั้งหมด 18 รายการสวยๆหลายตัวเลย โอเค วันนี้ก็เอามาบอกกันเท่านี้ ดีใจกับเด็กผีด้วยนะครับ สวัสดีครับ You never walk alone
ลิเวอร์พูลชนะ 3-0 นะ อย่าลืมล่ะ โอเคนะ
คุณจะไม่พลาดเสื้อบอลสวยๆ เพียงคุณกดปุ่ม subscribe หรือกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เสื้อบอลสวยๆ ก็จะส่งถึงหน้าจอมือถือคุณนะจ๊ะ <laughs>